下买点水。
去买点东西，711里面有水。
我让那个谁，红牛就不用买了啊，我让阿华去买了啊。
นักท่องเที่ยวออกมาจากวัดพระแก้ว สวัสดี สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ทองก็อยู่ที่หน้าวัดพระแก้วนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ทองก็จะพาทุกคนมาเดินชมนักท่องเที่ยวที่มาวัดพระแก้วนะ ว่าจะหลายส่ำใดนะ ไป เดี๋ยวทองจะพาทุกคนเดินชมกันเลย อากาศฮ้อนนะ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังมาหลายนะ นี่คือบริเวณทางเข้า โอ้โห คนมาเต็มเลย นักท่องเที่ยวมาเต็มเลย ด้านหน้าเป็นทางเข้านะ สำหรับค่าเข้าก็ ถ้าเป็นต่างชาติก็ 500 บาท ถ้าเป็นคนไทยก็จะเข้าชมฟรีนะ เยอะมากนะ โอ้โห ด้านในคนแน่นมาก นักท่องเที่ยวก็ ยังหลาย ไป ດຽວทองก็จะ ย่างไป ลาน ท่าช้างนะ อากาศฮ้อนนะ 40 องศาเลย ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงครึ่งนะ ร้อนมากเลย อันนี้จะเป็นทางเข้าวัดพระแก้วนะ ลาน ร้อนมากทุกคน แบบ ไม่ไหวแล้ว ถึงแดดจะร้อนนักท่องเที่ยวก็ไม่กลัวนะ ไป ດຽວทองก็จะย่างไปทางท่าช้างนะ อันนี้น่าจะเป็นพม่านะ
我以为到了。
ร้อนมากนะ อากาศ ไปเดี๋ยว เดินชมไปอะฮะ ไปทางท่าช้าง โอ้โหตรงนี้ อันนี้จะเป็น ทางออกนะ ทางออกมาจากวัดพระแก้วนะ โอ้โหตรงนี้นักท่องเที่ยวแน่นมาก แน่นเลยตรงนี้
吃饱，不是谢谢，吃饱了。啊，打车的话往这边去打比较近一点。
妈妈，这便利店买些东西，等一下，买点水，要不要？
去买点东西，711里面有水。
我让那个
โอ้โห
红牛就不用买了啊，我让阿华去买了啊。阿华去买了。
Money exchange. Yeah. Money exchange only.
เยอะมากนะ อันนี้คือ ทางออกมาจากวัดพระแก้วนะ อันนี้คือนักท่องเที่ยวที่ออกมาจากวัดพระแก้ว โอ้โห นักท่องเที่ยวออกมาจากวัดพระแก้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงกว่าๆนะท่านผู้ชม ร้อนมากนะ เยอะมาก โอ้โห นี่คือนักท่องเที่ยวที่ออกมาจาก
16อ่ะ เด็ก 4อ่ะ
ตอนนี้ท่องกาลงมาอุโมงค์ท่าช้างนะ คนแน่นมาก เต็มเลย คนเต็มเลยท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะทุกคน ถ้าใผมักคลิปก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ບ່າວ thong ເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເດີ. ແລ້ວເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປທຸກຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ thong ກໍຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ.